ก็เป็นอะไรที่โอเคนะ
แล้วแกเคยไหมแกเคยจะรักผู้ชายมั้งปะ
เคยแบบมีใกล้เคียงนะ
จริงปะ
คนรักของเรามันควรเป็นคนคนหนึ่งใดๆก็ได้ที่เขาเป็นคนทำให้เราแบบสบายใจแล้วก็ดีขึ้นจริงๆตะมุตะมิ
เธอเป็นแบบ feel แบบตะมุตะมิไปเลยอะ โอ้ย
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งไปตีมา
ตีอะไร
ตีเทนนิส
ตีมานานขนาดไหนแล้วตอนนี้
ตีเทนนิสเหรอ
ตีกัน ตีมั้งปะ ไม่ต้องต้อนรับหรอกก็เป็น feel คุยเลย อ่ะถามมาดิอยากถามอะไรกู
นะ
อ้าวรายการใคร ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับอัปเดตหน่อย
ช่วงนี้เหรอก็เป็นอะไรที่โอเคนะหมายถึงว่าพอแก่ขึ้นแล้วมันจัดระบบชีวิตอะไรได้
อย่างดี
ขึ้นคือเด็กๆจะแบบบางทีจะแบบชอบเอาอะไรมากองรวมกันทั้งงานทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งทุกอย่างเอาเพื่อนมากองรวมกันอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเด็กๆเวลาจำกัดก็เลยอยากเอาทุกอย่างมารวมกันในวันเดียวอะไรเงี้ยมันก็มั่วไปหมดตอนนี้รู้สึกว่าจัดระบบชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นทั้งแบบงานฝั่งแสดงออฟฟิศเพื่อนเรื่องส่วนตัวออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันเริ่มแบบ
แยกชัดเจนขึ้น
เหมือนมีประสบการณ์การจัดตารางชีวิตตัวเอง
แล้วมีช่วงที่สลวนไหม
มี
ยังไงวะเล่าสิ
คือมันแบบมันห่วงเวลาชีวิตอะประมาณนั้นแบบกลับบ้านไปก็ไม่ยอมนอนรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยสมมติทำงานกลับถึงบ้าน
หมายถึงว่า
4-5 ทุ่มปุ๊บก็จะแบบ
สักหน่อย
วันนี้ยังไม่ได้ดูหนังเลยว่ะไม่ได้ก็จะลากตี 2 ตี 3
แต่จริงๆแล้วมันควรจะนอนเพื่อที่วันต่อไปจะได้มีแรงในการทำงาน
ใช่เพราะเราขึ้นก็ต้องเช้าอะไรเงี้ย
ซึ่งมึงเข้าวงการมันกี่ปีแล้วเนี่ยนานแล้วปะ
17วันนี้32 15 16 ปีแล้ว
ซึ่งก็เป็นพระเอกมาโดยตลอดคือไม่เคยมีบทอะไรที่ไม่ใช่พระเอกเลย
มีนะถ้าใครได้ดูเคว้งก็เล่นเป็นแบบตัวร้าย
ดู แต่ ว่าเธอก็คือตัวหลักไงจุฑาวุฒิ
ใช่ใช่ก็อาจจะเป็นแบบคือไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นพระเอกแต่ว่าแบบบทกับตัวละครมันต้องแบบทำให้เราน่าสนใจจนอยากที่จะ
ถูกไหมล่ะ
present ความเป็นเขาอะไร
มึงรู้ป่าวว่ากูชอบเรื่องอะไรที่มาเด่นสุดโฮม
นั่นคือเรื่องแรก
มึงคือมันเป็นเรื่องแรกรู้แต่ว่ารู้สึกว่าดูแล้วอินมากคือเคยมี moment
อินกับนนท์
อีโคตรจะอิน
เขาจะอิน
อินกับนนท์นั่นคือชื่อทอล์กโชว์
โอเค เอาเหรอ
เอ้ยมาแล้วหน่อยอ่ะ
แค่ว่าติดตามไงเห็นไหม
เธอฉันชอบมากเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าฉันรู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งใหม่ หมายถึงว่าความสัมพันธ์นี้มันคือความสัมพันธ์ที่แบบจะไม่ได้เจอกันแล้วอะเข้าใจป่ะ
มันเป็นเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในคืนเดียวปะเป็นคืนเดียวแต่ใสๆปะ
ใช่มันความ ในคืนเดียวใสๆแล้วทุกอย่างมันครบอะมันมีทั้งความแบบมีรอยยิ้มมีการรู้สึกตังหงิดใจมีเสียใจมีทุกอย่างอยู่ในนั้นนะสนุกมากชอบดูแต่ตอนมึงอะตอนนั้นกูก็กอดูไปเรื่อยกอดเสร็จปุ๊บกูก็ กอดกันหน่อยนะน่ารักอ่ะมือ moment เนาะ
หลายคนติดกับเรื่องนี้แบบไม่ถึงแบบมี
moment
moment ในความทรงจำกับเรื่องนี้
แล้วก็ติดภาพเธอว่าเป็นเธอเป็นแบบ feel แบบตะมุตะมิไปเลยอะ
ตะมุตะมิ
แต่จริงๆแล้ว
ตะมุตะมิกว่า
กูเหนื่อยเหนื่อยเนาะ และช่วงนี้อินอะไรนะที่อินแบบรู้สึกว่าต้องแบบว่า must to have ดูทำทุกอย่างวันคืออินสุดๆ
ชอบแบบรื้อบ้านคนอื่นอะรื้อไปเรื่อยๆ อยากทำ
เอาดีๆโอ้ย
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งไปตีมา
ตีอะไร
ตีเทนนิส <laughs> อินเทนนิสจริง
เออเห็นละอินตีกับอีโก้ตีกับพวกแก๊งบีบปี๊บบีบปี๊บบีบ
คือถ้าไม่มีงานตอนเช้าก็คือตีทุกวันตอนเช้า
ตีอะไร
เทนนิสครับ
หรอ ทำไมถึงอินตีเทนนิสครับคุณมาร์ช จุฑาวุฒิ
คือมันเป็นคือเป็นคนชอบเอาชนะกับอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบเล่นเกมหรืออะไรแล้วทีนี้มันเป็นกีฬาที่แบบเราเจอกับตรงข้ามแบบตัวต่อตัวแล้วการตีมันแบบมันเหมือนต้องเอาชนะกันทุกครั้งที่ตี นึกออกไหม
เข้าใจ
แล้วมันเป็นกีฬาที่เล่นยากคือตีให้ลงอ่ะได้แต่ว่าตีให้ลูกมันแบบคุณภาพดีคือแรงคือคมอะไรเงี้ยมันยาก
หมายถึงว่าแรงคมคือส่งเสมอกันทุกลูกเงี้ยเหรอ
ไม่คือส่งให้มันแบบเร็วแล้วก็แรงแล้วก็ลงมุม
แล้วตอนนี้เราทำได้ยัง
ก็ได้ประมาณหนึ่งแต่ว่า
เต็ม10
10คือใคร10คือ
10คือ
โรเจอร์เฟเดอเรอร์
ใช่
ถ้าเทียบโรเจอร์เฟเดอเรอร์นี่3
เก่งอยู่นะอ้าวก็เกือบครึ่งแล้วนะ
โรเจอร์เฟเดอเรอร์เขาเก่งนะ
กันนี่มาเล่นมาเพิ่งมาเล่นอินจริงๆแต่ว่าเล่นมานานแล้ว
มันนุก
แล้วถ้าสมมติว่าแบบแฟนไม่ชอบการตีเทนนิสเราจะยังตีอยู่ไหม
เนี่ยแล้วเหตุผลของแฟนคืออะไร
ก็ร้อน
ก็ไม่ต้องมาไงไม่ถึงว่า
แล้วเขาจะไม่นอยหรอแบบไม่ใส่ใจเขา
ไม่น้อยดิมันเป็นเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะเราไปออกกำลังกาย
แน่ใจเหรอว่าเราทำอะไรไม่ดี
ครับ
<laughs>
<laughs> ตีเทนนิสอะ คือสมมติว่ามีแฟน
อีไม้แบบมันชอบทำหน้าแบบ มันลกๆเหรอ
ตี ก็ตีเทนนิสอะทำไมอะ ไปทำอะไรที่คอร์ตกินเบียร์เหรอ
อิน
เริ่มต้นนะคะตลกดี
จุดเริ่มต้น
ของการตีเทนนิสเหรอ
ใช่ของการมีเมียมั้ง ก็ถามเรื่องเทนนิสอยู่
จุดเริ่มต้นมันแปลกๆนิดนึงนะก็มีวันหนึงก็ไปนั่งชิวๆกับพี่อเล็กนี่แหละก็นั่งคุยไปเรื่อยอเล็กธีรเดชช่วงหนึ่งแบบ
อเล็กที
hang out กันบ่อย
แต่เจอฮามากับอเล็กธีรเดชที่เอ็มสเฟียร์บ่อยนะช่วงหนึ่ง
เฮ้ยเหรอครับทำอะไร
ตีเทนนิสมั้งมึงไปเอ็มสเฟียร์
ใช่
อ่ะ
นั่นแหละก็ไปแบบดื่มๆกันแล้วก็นั่งคุยชีวิตอัปเดตงานอะไรไปเรื่อยแล้วก็แบบก็คุยกันเรื่องตีเทนนิสเนี่ยแหละแล้วก็บอกเฮ้ยผมอยากลองตีว่ะ
มันถึงตีอะไร
ตีเทนนิส <laughs> แล้วก็แบบพิมพ์แบบหาครูตึ๊ด
อุ้ยต้องหาครูเลยเหรอ
อ้าวเทนนิสมันต้องเริ่มจากเรียนจากครูอยู่แล้วมันเป็นกีฬาที่เรา
อ๋อไม่ใช่อยู่ๆไปตีได้เลย
ไม่ได้มันจะผิดท่าแล้วมันจะปวดแล้วมันก็
โอ้จริงจังมาก
มันตีไม่ได้
แล้วไงต่อ
ก็เลยอยู่ดีก็นั่นแหละเวลาผ่านไปไม่ได้สนใจนะปุ๊บตื่นมาแบบสายๆหน่อยปวดหัวปุ๊บอยู่ดีครูเขาพิมพ์กลับมาว่า confirm ว่าโอเคเดี๋ยวเจอกันเวลานี้นะคะวันนี้วันนี้ตามนี้ตามนี้เนาะ
ซึ่งเราพิมพ์ไปตอนเมา
ก็เมาไปสมัครเรียนทั้งหมดแล้วแล้วแบบตื่นมาเอ้า โหเขา confirm ขนาดนี้เขาจองคอร์ตแล้วก็เลย
มึงก็ต้องไปอะเนาะ
ไปแต่พอไปปุ๊บก็เลย
ครั้งแรกเราติดใจเลยเหรอ
ติดใจ สนุก
สนุกอะไรวะมันสนุกยังไงหรอ
มันพูดไม่ถูกคือแบบมันเป็นกีฬาที่ control ให้ลูกไปลงอะยากมันก็เลยสนุกทุกครั้งที่ตีอยู่แล้วแล้วแบบ
อ๋อ
ระหว่างตีกับแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราตีโต้ตีแข่งได้แล้วมันก็จะเหมือนรู้สึกว่ามันเหมือนเล่นหมากรุกกับคู่แข่งอะว่าแบบคุณจะวางลูกไปตรงไหนเราต้องไปดักรอแล้วตีไปตรงไหนเขาถึงจะเสียเปรียบ
นานไหมหมายถึงว่ากว่าจะตีโต้ได้แบบจริงจังอะ
ก็ คิดว่าประมาณ 2-3 เดือนเริ่มได้แล้ว
ฮะนานนะน่ะ
นาน
เฮ้ยเรียนนานขนาดนั้นเลยเหรอ
นานเทนนิสแบบ
ไม่รู้อ่ะ
basic เยอะมาก
ฉันมีไม้เทนนิส เธอสอนฉันจับไม้เทนนิสหน่อย จริงจังนะ
ต้องเปิดด้วยดิ
ไม่ต้องเปิด อีบ้าไม่ต้องเปิด
ขอหน่อยเถอะ
ไม่เอา
ไม่ไหวแล้ววิแรงเยอะว่ะ
จริงๆแรงผู้ชายไงไม่เยอะได้ไงอะ
วิแรงเยอะมากเลยอ่ะ
ฟิตเนสนะเว้ยเดี๋ยวต่อยให้นะ
ตัวใหญ่อ่ะ
อีควาย ตัวใหญ่มาก อ่ะจับดิ
ไม่จริงๆอ่ะแบตมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราตีแบตเราก็จะแบบเคาะอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ grip เทนนิสอ่ะสมมติว่าไม้อยู่บนผมหยิบขึ้นมาอย่างนี้อันนี้ก็คือ grip หนึ่ง มันมี grip แบบนี้ก็ตีได้ตีแบบเนี้ยอย่างนี้ก็ตีได้ คือมันแล้วแต่ grip แต่ว่าด้วยความที่ grip มันก็ใหญ่ประมาณเนี้ยมันเลยต้องใช้ตัวตีคือมันต้องใช้ตัวแบบหมุนตี
อุ้ยมันก็มีความคมกริปเหมือนกันเนาะช่วงตีอ่ะ
อ่าใช่ใช่ยาก
ใช่ไหม กริปมันแบบกริปกริปกริปเนาะ
เออ แต่เทนนิสพอตีแล้วมันสนุก
ตีมานานขนาดไหนแล้วตอนนี้นับที่นับมา
ตีเทนนิสเหรอ
ตีกัน ตีมั้งปะไม่เลิกคุยไม่อยากคุยละกลับบ้านไปปะ เลิกคุยกับอีก อ่ะนะครับก็ขอบคุณมาร์ช จุฑาวุฒิมากๆนะครับสำหรับวันนี้คือได้อะไรมากมายเลย
อุ้ยขอบคุณมากครับอุ้ยเร็วจังเลยอ่ะคือแบบเวลาเยอะกว่านี้
เก่งมากเลย ใช่เพราะว่าไม่ต้องอะไรเยอะแยะเธอจะไปไหนต่อเหรอ
เดี๋ยว โทรตามพี่เอก
ตามพี่เอกเลยเดี๋ยวไปคุยต่อในรถพี่เอก
ครับพี่เอกเสร็จแล้ว
มึงไม่ได้โทรจริงแอป
เออ
ช่วงนี้อินเป็นผู้บริหาร ช่วงนี้คุณเป็นผู้บริหารมีนาคมมาสักพักนึงแล้ว
นานแล้วอันนี้นานกว่าเทนนิสอีก
เราเคยไปจอยช่องเขามีนาคม ใช่ทำไมถึงอยากที่จะเริ่มทำในส่วนของช่องมีนาคมนี้
ผมขออนุญาตตอบคุณอินทนนท์นะครับ
นะครับ
คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ5ปีก่อนครับ
โอ้โซลองเลยนะครับอ่ะต่อเลยครับ
ครับผมช่วงเวลานั้นนะครับก็ถ้าเทียบเป็นปีพุทธศักราชนะครับก็เป็นปี
อย่าเล่น ครับเป็นพศอะไร
2563
ว้าว2560
6 ปีจำผิดครับ
ครับทางนู้นบอก6 คุณเป็นผู้บริหารจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ 5 ปีครับเพราะ
ไอ้นี่โกหก
นับแบบเกาหลีครับ
โอเคครับ
บวกลบหนึ่ง
อ่ะเป็น AI ดีกว่า
ครับ
นี่ไม่ยอมฟังไม่จำ6เป็น6 5อะไรอีก
คือตอนนั้นรู้ว่าหม่าม้าเป็นมะเร็ง แล้วหม่าม้าเขาเป็นคนทำอาหารได้อร่อยมาแค่รู้สึกเราไม่อยากมานั่งเอาสมุดมานั่งจดสูตรหม่าม้าอะไรเงี้ยก็เลยอยากเก็บเป็นในรูปแบบคลิปวิดีโอ
อ๋อเหมือนเป็นความทรงจำ
ใช่วันหนึ่งมาเปิดดูเป็นเมนูนี้ก็จะได้แบบเก็บ
อุ้ยจุดเริ่มต้นดีจังเลยอ่ะ
ก็เลยตัดสินใจแบบทำก็เลยไปชวนพี่ปิ๊นมาทำด้วยกันตั้งแต่วันแรกก็ทำไปทำมามันก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆมีลูกค้าเข้าอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้จากแบบขำๆเลยนะมั่วๆซั่วๆเลยนะก็เริ่มแบบต้องจริงจังขึ้นต้องเริ่มมีแบบคนตัดมีอะไรจนอยู่ดีมาวันเนี้ยก็คือกลายเป็นออฟฟิศเฉยเลย
แล้วคอนเทนต์ของมาร์ทส่วนใหญ่จะเป็นมีเล่นเกมเนาะมี vlog มีใดๆต่างๆอันนี้คือเราคิดเองปะ
มี challenge จริงๆมันเกิดจาก
หรือเราก๊อปจากห้องอื่นมาด้วยเลย
พื้นฐานไม่มันเกิดจากพื้นฐานตัวตนเราเนี่ยแหละมันเกิดจากเรากับพี่ปิ้นจากคนในออฟฟิศเนี่ยเหมือนแบบพื้นฐานเป็นคนยังไงเราก็จะแสดงออกมาแบบนั้นนะคือเป็นคนชอบแข่งขันแล้วก็แบบรู้สึกว่า
มา แต่อีมาเป็นคนเอาชนะที่เอาชนะคือแข่งอะไรแบบหมายถึงอะไรไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่
ใดๆก็ตาม
แพ้ไม่ได้ห้ามแพ้ถึงจะแพ้ก็จะบอกว่าตัวเองชนะ
ใช่แล้วพี่ปิงเขาก็รู้จุดนี้เขาเลยตั้งโจทย์ในแต่ละคลิปเราก็เลยแบบทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะ
เป็นจุดขายด้วย
มันกลายเป็นสนุกอะ
มันเป็นเสน่ห์
เราไม่ยอมจบคลิปบางทีแบบทีมงานไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ยอม
เอาเป็นเอาตายเหมือนได้อะไรเพิ่มจากการที่เราชนะเนี่ย
ภูมิใจ
จริงเหรอแล้วเราเคยแพ้บ้างปะ
ออก ก็มีแพ้แต่มันก็แพ้แบบสมศักดิ์ศรีไงทำเต็มที่ไง
แล้วจริงไหมที่ตอนนี้คุณมาร์ทเนี่ยกำลังอินกับการที่เล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งอยู่เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
จริงๆเป็นซีรีส์ไทยร่วมมือกับญี่ปุ่นครั้งเรื่องแรก
แล้วเธอต้องพูดญี่ปุ่นปะ
เราพูดไทย production เป็นไทยหมดเลยคือมันเป็นโอกาสดีมากๆมันเลยอินไงเพราะว่า
แล้วทำไมเธอไม่ขอพูดญี่ปุ่นนะ challenge นะเว้ย
มีในเรื่องก็มีแต่ว่าใน
โอไฮโอ
character มันเป็นพูดไทย แต่ว่าคู่แสดงอ่ะเป็นคนญี่ปุ่น
จริงเหรอ
ชื่อโคจิมูไคเขาเป็นวง Snowman รู้จักไหมวง Snowman เขาเป็นบอยแบนด์ที่ดังมากๆในญี่ปุ่นเดี๋ยวเขามา Summer Sonic ด้วยเนี่ย
อ๋อเหรอโอเค
เรื่องนี้ก็เลยเป็นซีรีส์ที่แบบเป็นคู่แสดงไทยญี่ปุ่นเรื่องแรก
อุ้ยน่าสนใจนะเว้ย
แล้วก็ร่วมทุนกันใช่
ใครทำนานไหมคุณมาร์ท
ประมาณ 4-5 เดือนไม่รวมเตรียมตัวนะถ้ามีช่วงเตรียมตัวก็อาจจะนานกว่านั้น
แต่ถ่ายไทยใช่ปะแล้วมีไปญี่ปุ่นบ้างหรือว่าไม่
ไม่มีแต่ว่าหลังจากนี้จะมีไป
อุ้ย go inter อุ้ยเกาะก่อนเพื่อนจะดังเป็น go inter โอไฮโอโกไซมาโคนิจิวะโคบังวะหรอวะเลิศอ่ะ
มันเรียกว่าเป็นการนี่ดีกว่าแบบคือเรารู้สึกว่าวงการแต่ละประเทศมันจะไม่เหมือนกันเว้ยมันคือเป็นโอกาสดีมากที่ได้เรียนรู้แบบวงการกันและกันอ่ะ
ไม่เหมือนกัน on ยังอ่ะ
พอแล้ว
จริงเหรอ
เมื่อวานตอนเพิ่ง EP 6 ติด
คือซีรีส์วายใช่ไหมเธอ
ซีรีส์วายติดอันดับ1 worldwide นะเทรนด์ ดีใจดีใจ
ให้
ไปดูกันได้ไปดูได้ Dating Game ครับเดทเกมนี้ต้องได้ใจนายตอนนี้ก็คือเป็นexclusive ของ True Vision Now ครับแล้วก็หลังจากนี้รอดูติดตามทางช่องทางอื่นรวมไปถึงที่ญี่ปุ่นชื่อว่าแอปพลิเคชัน Lemino อ๋อสำคัญคือในไทยอ่ะถ้าเป็นฟรีทีวีนะครับพ่อพ่อแม่แม่หรือใครก็ตามดูผ่านช่อง Workpoint 23 ได้เลย
มี love scene ไหม love scene ว่ะอีดอกแก่มากมี scene แบบ จริงเหรอ
มีก็ความสัมพันธ์มันพัฒนาถึงจุดหนึ่งแล้วแบบมันเกิดความเคลิบเคลิ้มและคล้อยตาม
feel ไหนอ่ะฉันลองเล่นเป็นคนญี่ปุ่นได้ไหม
มันอธิบายไม่ได้เอาจริงนะเราเล่นกับคนญี่ปุ่นใช่ป่ะปกติเราเล่นกับคนไทยเราจะมาคุยกันเยอะเฮ้ยไอ้ใบเล่นไงวะจะเล่นไปทางไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการแบบตะเตรียมกันแต่พอเป็นญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ต้องท่องภาษาไทยอีกต่างคนต่างแบบ
โอ้ ยเอ็นดูอ่ะ
ต่างไม่ได้คุยกัน เท่าไหร่แล้วพอซีนที่เล่นไปมันโคตรจริงเลยพอมันไม่ได้เตรียมมันเหมือนมนุษย์คุยกันจริงๆที่เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนึงจะทำอะไรจะรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันก็เกิดเป็นซีนต่างๆดีมากคือเล่นเองยังรู้สึกแบบอยากดูเองเรื่องนี้
จะส่งอะไรมา อุ้ยมาเด้อด้า แล้วเคยมี moment อยากจะเฉียดแบบลองคบกันดูอะไรอย่างงี้มีไหม
โคจิเหรอทุกวันนี้คุยกับแม่โคจิบ่อยกว่าแม่เขาคุยกับโคจิ
อีมาไปปอกลอกเขาแก
<laughs> ไม่ใช่
ชอบปอกลอกแม่เพื่อนเอาหรอ
ไม่คุณแม่เป็นคนไทย ใช่เขาเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเขานั่นแหละแม่เขาก็รู้จักเราอยู่แล้วไง
เขาเอ็นดูเธอสิ เธอเป็นคนน่ารักนะเว้ยจริงๆหรอวะเอาจริงมาเป็นคนน่ารักเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีแต่เข้ากับเพื่อนไม่ได้
เฮ้ย นะทำไม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเพื่อนจะอิจฉาเพราะว่าหนึ่งคือเก่งหล่อแล้วก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเป็นคนที่ตีเทนนิสเก่งที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา
ไอ้นนท์ขอตัดช่วงเนี้ยเป็นช็อตนะแล้วขยี้แล้ว
เดี๋ยวขยี้ให้
boost เดี๋ยวจ่ายตังค์
บู
boost ให้อันนี้
ทโพสที่สำคัญคือเป็นคนที่มีจิตใจดีที่สุดตั้งแต่เคยเจอมารักจริงคือใครที่ได้เป็นแฟนนี่นะบอกเลยว่าโชคดีไปตลอดปีตลอดชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่มาทำด้วยใจจริงๆนะครับทุกคนจากนนท์
หูยขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับ
เฮ้ยไม่เอาหน้าอะไรล่ะจะพูดอะไร
ดลบันดาลให้อินทนนท์นะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
นนท์ทำไมครับ โอ้สาธุ
แล้วก็เจริญรุ่งเรืองบ้านหลังนี้เป็นแค่บ้านหลังแรกแต่บ้านหลังที่สองจะเป็นใหญ่ขึ้นไปอยากหลังสามใหญ่ขึ้นไปคุณแม่สุขภาพแข็งแรงหินอ่อนที่เอามาขุดเจอทองข้างใน
วาย
และฝังเพชรอยู่
โอ้ย
โซฟานี้อยู่ดีก็เปลี่ยนเป็นโซฟาที่หายากที่สุดในโลก
มาด้า โอ้ย
แล้วก็ขายได้200,000 300,000
ป้าจริงนะเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีเกิดขึ้นแล้ว
จริงเหรอกับอะไร
โซฟานี้มีคนขอซื้อต่อ500,000
เฮ้ย
มึงอันนี้เรื่องจริงนะ
ใครวะ
ไม่อำเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นโซฟาที่แบบเหมือนแบบนักแสดงหรือใครหลายๆคนที่แบบเขาชื่นชอบแบบมานั่งไว้แล้วเขารู้สึกเขาอยากที่จะมาซื้อ
เอ้ยน่ารู้จักจังเลยคนนั้นนะ
ฉันไม่ขาย
ขอไลน์หน่อยเดี๋ยวขอคุยกับคนนั้นหน่อยดิน่าจะหลอกขายอะไรได้เยอะเหมือนกัน
อย่าไปทำอย่างนั้นเขาน่าเกลียดฉันไม่เคยทำเลยเรื่องการหลอก
พูดเล่นนะ พูดเล่นนะ
น่าเกลียด
เป็นโจ๊ก
นั่นแหละครับก็ฝากติดตามเรื่อง My Dating Short Term นี้รักฉันจริงๆนะจ๊ะ Dating Game
Dating game เด็กเกมนี้ต้องได้ใจนาย
เฮ้ยแค่อินนี่บอลปะ
บอลคือบอลเนี่ยมันอินตั้งแต่เกิดละ
ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบดูบอลอยากรู้ว่าทำไมหรอ
โหถ้าตั้งแต่จำได้คือบอลมันเป็นกีฬาที่แบบอยู่คู่คนไทยอ่ะโดยเฉพาะผู้ชายไทยไม่รู้ทำไมจำความได้ก็คือพ่อเปิดดูเราอะแล้วก็นั่งดูกับพ่อแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันหนุกดีว่ะมันแย่งบอลกันลูกเดียวมันเตะไปเตะมาอะไรเงี้ยแล้วพอแบบพอเรียนประถมมันก็มีไปเรียนชายล้วนไงมันก็เตะบอลกันทั้งโรงเรียนอีก
ชายล้วนเขามีรักกันเองมั้งป่ะในชายล้วน
โอ้ มีนะ
แล้วแกเคยไหมแกเคยรักผู้ชายมั้งป่ะ
เคยแบบมีใกล้เคียงนะ
จริงป่ะ
คือมันไม่ถึงขั้นแบบว่ารู้สึกว่าหลงแต่มันจะมีบางจังหวะแบบมันเคยเกิดเหตุการณ์นึง
feel ไฟฟ้าช็อตหรอ
ประมาณว่าfeel แบบ moment อะประมาณนั้น
อะไรยังไงอุ้ยนี่ไม่เคยเล่าเลยเนี่ยเนี่ยสิ
เพื่อนอะว่ายน้ำเป็นทุกท่า แต่เนี่ยว่ายน้ำเป็นทุกท่ายกเว้นผีเสื้อก็เลยอยากให้มันสอนผีเสื้อให้
ซึ่งเปิดเพลงผีเสื้อราตรีค่ะ จะไปกับแสงสีกระบี่ที่สวยๆว่าสั่นอ่ะ
แล้วมันก็แบบมีจังหวะแบบอย่างเงี้ยแบบเหมือนถ้าใครดูฝากไว้ในกายเธอผมสอนก้าวว่ายน้ำก็คือท่านั้น
วายมันมีการ อย่างนี้อ่ะโอบอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ย
มัน feel สปาหรอ
มันเป็นช่วงเวลาที่มันแบบสบายใจแล้วก็แบบรู้สึกปลอดภัย
โถ ตัวเล็กเลยเนาะโอ้ย mermaid
อะไรประมาณนั้นก็เลยรู้สึกแบบ
จริงเหรอ
เฮ้ย
มามึงสามารถเปิดใจได้ไหมคืออยากรู้ในมุมมองที่แบบชายจ๋าคบหญิงมาโดยตลอดอันนี้คืออยากรู้ในฐานะที่แบบ LGBT ตอนนี้มันมีแบบว่าเปิดกว้างมากๆแล้วก็มีสมรสเท่าเทียมเนาะคืออยากรู้เราสามารถอินกับผู้ชายได้ไหม
เอาจริงมาอันนี้ไม่ได้ตอบหล่อนะคือเราเข้าใจมานานแล้วเพราะว่าอะไรเพราะภูคือภูสมัยฮอร์โมนมันเป็นตัวละครที่เข้าใจยากมากแล้วเราจะเล่นตัวละครตัวนี้ไม่ได้ถ้าเราแบบเราไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่
แล้วแกเข้าใจแกเอาความเข้าใจนี้มาจากไหน
ก็เวิร์กช็อปหรือคุยกับพี่ยงหรือแบบพยายามหาคำตอบว่าจริงๆแล้วแบบภูเขาไม่ได้มองว่าแบบเขาต้องรักผู้หญิงเขาต้องรักผู้ชายเขาเลือกที่จะอยู่กับใครแล้วสบายใจ
แค่นั้น
และทำให้เขามีความสุขแค่นั้นโดยที่คนนั้นไม่จำเป็นต้องมีรูปลักษณ์แบบนี้เพศแบบนี้เพศสภาพแบบนี้ผมยาวผมสั้น
เอาเหรอ
นั่นแหละคือความคิดของภูตอนนั้นแล้วมันก็เลยสอนให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะอยู่กับคนรักคนรักของเรามันควรเป็นคนคนหนึ่งใดๆก็ได้ที่เขาเป็นคนทำให้เราแบบสบายใจแล้วก็ดีขึ้นจริงๆ
มีแบบว่าช่วงหลังๆมาเขา
แกอินมัทฉะใช่ปะหมายถึงว่าทำไมเธอถึงชอบกินมัทฉะวะตอนนี้อินกับมัทฉะมาก
คือเมื่อก่อนน่ะเป็นคนต้องกินกาแฟ2แก้วคือตื่นมากินแล้วก็บ่ายกินแต่ว่า
โอ้เยอะนะ
มีคนแนะนำให้เปลี่ยนคือเปลี่ยนบ่ายเป็นมัทฉะดูแล้วมันจะแบบตื่นยาวกว่าแล้วก็ตอนนอนนอนง่ายกว่า ซึ่งทดลองกับตัวเองปุ๊บอ้าวเป็นงั้นจริง
อ๋อ ก็ต้องมีเครื่องอีตีมีทุกอย่างที่บ้าน
คือแรกๆก็แบบแค่ไปซื้อกินก่อน
ซื้อมัทฉะเหรอ
ครับ หลังๆก็เลยแบบลองตี
หมายถึงตีฟอง
ครับ ครับก็เลยลองตีดู
ตียังไงนี่ตี
ก็ตีรัวๆรัวๆเลย
รัวๆ อุ้ยแล้วตีเยอะไหมเนี่ยกี่คน
ตีจน
ตีจนมือเคล็ดเลยไหมเนี่ย
ตีหนักเลย
อุ้ยแล้วช่วงตีช่วงกี่โมงนะ
หนักนะ บ่ายโมง
หูหน้ามืดไหมเหนื่อยไหม
ก็ใช้ข้อมือสะบัด
แล้วน้ำออกมาเยอะไหมนะ
ทะลึ่งอ่ะ
อะไรก็มัทฉะ
คุยอะไรทะลึ่งอ่ะ
เอาอีมาร์ท
บัตรสีแม่นั่งอยู่
แม่ชอบ <laughs> ชีวิตอินหนังไหมดูหนังมาป่ะช่วงนี้
ดู
ได้ดูหนังอีนี่ยังเด็กหายไป12คนตอนตี 2อะ
อันนี้
ไอชื่ออะไรเพิร์ดเพิร์ดเวิร์ดเวิร์ดเพิร์ดเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดอะไรนั่นน่ะดูยัง
ไม่ดู
ซื้อทำอะไรวะ แบบเหมือนจะดูแล้วกูจะได้เมาไงเจเข้าใจปะเธออยากเล่นละครเวทีปะเคยคิดมีคนเคยชวนเล่นละครเวทีปะ
มีคนชวน
แล้วทำไมไม่เล่นอ่ะ
คือเป็นคนแบบ <laughs> ชอบขำ
เส้นตื้น
ไม่คือเป็นคนแบบเวลาคุยอย่างเงี้ยหรือแบบเวลาเล่นอะไรมันจะแบบตามันจะเห็นทั้งหมดเลยเงี้ยแล้วแบบบางทีแบบเรา
มีอะไรยุกยิกยุกยิกนิดเดียว
หรือเขาพูดเสียงแพทนิดนึงอ่ะก็จะติดขำติดขำขำบางทีมันขำเขาอ่ะแล้วรู้ถ้าเราแบบเนี้ยไปเกิดขึ้นบนละครเวทีมัน
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ไง
ไม่ได้ มันขำนะมันหยุดไม่
ลอง เล่นไหมล่ะ
เอางี้ขอไม่ด่าถ้าขำบนเวทีอ่ะ
มันไม่ด่ากันอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าเวลาคนเล่นละครเวทีสมมติว่าเธอขำใช่ไหม
ไม่คนดูหมายถึงบอกคนดูอย่าด่า
ไม่ด่า มึงก็ต้องเธอก็แก้ปัญหาเฉพาะสมมติเธอหลุดขำเธอต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้สิสมมติว่าเป็นโอ้ก็ไม่ได้อีกอะคือถ้าบางทีมันเศร้ามันขำมันก็ตลกไงถ้ามึงเศร้ามึงจะขำหรอ
ไม่ขำหรอก
เออถูกไหมล่ะมันได้เธอคิดไปเองเธอมีความสามารถเธอเก่งจะตายเธอทำได้
วันหนึ่งจะไปเล่นละครเวที
เพราะว่าละครเวทีเรารู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ยากนักแสดงส่วนใหญ่เขาจะรู้สึกกลัวเพราะว่ามันต้อง
ใช่
singing acting dancing งานมันมีหมดไง
อืม
อยากให้มาร์ชลองเพราะอยากเห็น
ก็วันนี้เลยฟ้าจรดดิน
ทราย ดิน อ่ะอยากเล่นบทอะไรเล่นด้วยกัน
อะไรก็ได้เลยอ่ะมีบทให้ปะล่ะ
ไม่มี improvise มีแค่ situation
แต่ต้องรู้ character ดิ
ใช่ก็เดี๋ยวให้นี่บอกนะให้เลือกให้มาเลือกให้มาเลือก
อ๋อ ไม่ชอบเลข7อ่ะ
เจ็ดก็คือแฟนตื่นขึ้นมาความจำเสื่อมใครจะเป็นคนความจำเสื่อมก็ได้อีกคนเป็นแฟน
กูความจำเสื่อมอีมาเป็นแฟน
เออแล้วก็เล่นอินพไว้ได้เลยตลกตลกแบบตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลเลย
เอาซีเรียสดิไม่เอาตลก
อ่ะสิ
แล้วความสัมพันธ์เราเป็นไงคือกำลัง
คือเป็นแฟนกันอยู่แล้วแต่
รักกัน
งานกัน
ว่าอีกคนนึงก็คือตื่นมาแล้วความจำเสื่อมเลยคือชีโดโรชนหรืออะไรก็ว่าไป
อ่า
ตาม feel
นนท์ นนท์เป็นไงบ้าง
คือใครอ่ะ
มาร์ทไง
ขอโทษด้วยนะเราไม่เคยรู้จักกันอ่ะ
ไม่นนท์คืองี้ เราอะ เป็นแฟนกันมาร์ทแฟนนนท์ไง
เราไม่รู้จักเธอ โอ๊ยเจ็บ
โอเคโอเคโอเค
เธอคือใครเราไม่รู้จักเธอเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนนท์แล้วนนท์จำอะไรได้บ้างอะค่อยๆนึกก็ได้
เราชื่อนนท์เหรอเราขอโทษนะเราไม่รู้จักกัน
เราเป็นคนรู้จักกันเนี่ยแหละนนท์สบายใจได้ แต่นนท์ก็ค่อยคิดดูก่อนว่า ตอนนี้นนท์จำอะไรได้บ้าง
ไม่ได้
คือนนท์น่ะประสบอุบัติเหตุก็เลย มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็บอกว่านนท์น่ะความจำเสื่อม อาจจะเป็นความจำเสื่อมระยะสั้น ทำให้จำอะไรไม่ได้ชั่วขณะแต่ว่าถ้าเราค่อยๆคุยกันไปเดี๋ยวความทรงจำของนนท์ก็ อาจจะกลับมา มาอยู่อย่างนี้แหละ
เรา คบกันนานไหม
นานเลย เรา คบกันมา7 ปีเข้าปีที่8แล้วปีนี้เราก็กำลังจะแต่งงานกันด้วยนะ เรากำลังเตรียมงานแต่งกันอยู่เลยมา ก็พานนท์ไปตัดชุดตัดอะไรเสร็จหมดแล้ว
ไม่ได้โกหกเราใช่ไหม
ไม่ได้โกหกแต่ตอนนี้มาเข้าใจนะว่าทุกอย่าง มันเร็วแล้วมันสับสนอยู่แล้วนั่นแหละ
ขอโทษนะที่เรา จำไม่ได้จริงๆ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวทุกอย่างก็กลับมา
เราจำได้แล้วเว้ย
ว่า
ว่าเธอคือฮิโนกิ ที่มาจากญี่ปุ่นใช่ไหม ฉันจำเธอได้แล้วฮิโนกิของฉัน
จริงๆกูมาหลอกมึง
กูก็หลอกมึงเหมือนกัน จริงๆแล้วกูคือทาซาน ตอนแรกกูแบบกูจะตลกแล้วแต่กูแบบเชี่ยมันเล่นดีมันส่งอารมณ์มันเป็นมือนักแสดงมืออาชีพจริงๆอ่ะแกเก่งอ่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องตบทางนี้ฮิโนกิคือใครอ่ะ
มันเป็นชื่อภาษาเคยฟังปะฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจบชายแท้ หุยเล่นดีมากเลยอ่ะแกเก่งอ่ะแบบแค่ brief นิดเดียวเองอะเนาะแล้วก็เหมือนถึงว่ากูรู้สึกว่าถ้าเป็นคนปกติถ้ากูจำไม่ได้แล้วไม่ทำกูแบบนี้กูแปลกไปเป็นใครอย่างอยู่มาจับมือกูจับเนื้อต้องตัวกูกูไม่พ่อมีแม่นะอี คิดในใจเคยปะแต่ว่ามามันทำให้เรารู้สึกว่าเราก้าวข้ามผ่านความกลัวบางอย่างแบบหมายถึงว่ามันดูไม่ได้แบบ เนี้ยแต่มันแบบอุ้ยพอกูเริ่มเจ็บแล้วมันก็จะเริ่มแบบอุ้ยไม่ใช่ขอโทษนะแล้วก็เริ่มถอยอะแล้วค่อยๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเก่งนะแกเก่งอะ แกเก่งขอให้แกได้เล่นอะไรที่แบบเลิศๆอะ
โอเค
ขอบคุณมากแล้วมีอะไรในวงการบันเทิงที่อยากจะอินอยากจะทำอีกปะพิธีกรแกทำมาแล้วนี่เนาะ
ทำแล้วก็นี่ไงตอนนี้มี YouTube ตัวเองไงเป็นพิธีกรจริงๆมันก็ไม่ได้กึ่งพิธีกรหรอกเพราะ YouTube มันจะชิลนะ
มันจะชิล
มันสนุกอ่ะมันไม่ต้องมีแบบ
มันเป็นตัวเองได้เลยมันไม่ได้มานั่ง brief ว่าผมขอเวอร์นี้เปิดแบบนั้นแบบนี้คือมัน5
แพลตฟอร์ม
3 2ปุ๊บอัดปึ้งก็เป็นตัวเองได้จบ
ใช่แล้วก็ดีใจมากเลยที่แบบที่มีรู้ป่ะมันเป็นเพราะว่าปกติคนจะเห็นเราในมุมแบบเป็นตัวละครนั้นตัวละครนี้แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
YouTube นี่แหละคือตัวเราจริงๆอ่ะถ้าเขาแบบเขารักเขาชอบมันก็คือเขารักชอบในแบบที่เราเป็นเรา
ตัวตนของเรา
ใช่
คือต้องบอกว่าตัวตนของเรามันจะอยู่ได้นานเว้ย
อืม
พอคนเห็นตัวตนอย่างบางคนนะดาราบางคนหรือแบบหมายถึงว่าคนที่เขาเป็นพระเอกเนี่ยเขาก็จะมีหัวโขนบางอย่างซึ่งคนสมัยก่อนจะไม่ค่อยได้เข้าถึงมากแต่สมัยนี้พอมี YouTube มี TikTok มีใดๆอย่างเงี้ยคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยดาราก็มีความน่ารักมีความแบบเป็นตัวเองแล้วมันดูมีเสน่ห์ไงแกเป็นคนแบบนั้นไงแกมีเสน่ห์ กูด่าก่อนแล้วกูค่อยตบดีทีหลังนะให้มันตายใจมันจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วนั้นน่ะ <laughs> กูพูดเล่น โคตรจะขายนะครับให้คุณมาฝากนิดนึงว่าคุณมาอยากจะขายอะไรบ้างนะครับ
ครับผมก็ซีรีส์นะครับ Dating Game เด็กเกมนี้ต้องได้ใจนายนะครับทาง Workpoint 23 ทุกวันจันทร์นะครับ 3 ทุ่มครึ่งหรือว่าแอป True Vision Now ก็ได้แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับดูได้เวลาเดียวกัน 5 ทุ่มครึ่ง เลมิโนะนะฮะ
นี่เห็นไหมล่ะฝากด้วย
แล้วก็ ช่องนะครับมีนาคมนะครับเข้าไปดูคลิปไลฟ์สไตล์ต่างๆ
นี่นะ
challenge ต่างๆแล้วก็ไป Subscribe กันได้มีหลากหลายคอนเทนต์มากมาย
คือคนตามเขาเยอะอยู่แล้วเราเหมือนต้องไปขอเขาจากเขาด้วยซ้ำ
ไม่เลยมันเป็น
คนตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ล้านสอง
โลทองมาแล้วเนาะ
มาแล้ว
ขอบคุณมากนะที่มาดีใจมากที่มา
สนุกดีมันได้มาอัปเดตคือนนท์เป็นคนพูดไปเรื่อย ก็หมายถึงว่าคุยได้เรื่อยๆจริงๆแบบ
ถูก
แล้วเป็นคนแบบ energy ดีก็รู้สึกว่าก็วันนี้ก็มาเอาพลังจากนนท์ด้วยแหละ
แกได้พลังจากฉันด้วยเหรอ
ได้ดิ
ฉันได้พลังจากแกมากเลย
ชอบอยู่กับคนที่ได้พลังมีพลังแบบเยอะๆนะ
คือหมายถึงว่านานๆจะได้เจอกันทีนะเว้ยแต่ว่าพอมาเจอกันปุ๊บมันก็จะคุยลิขิงขาอะไรเงี้ยไป feel ตลกตลกไปอะไรเงี้ยวันนี้ก็ขอบคุณคุณมาร์ช จุฑาวุฒิมากๆนะครับที่มาในรายการโคตรจะอินในวันนี้
หลายบุคลิกดีว่ะ
ขอบคุณมึง ที่มารายการกูอีเหี้ยขอบคุณนะเว้ย
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แม่นี่มาร์ชนะมาร์ชเพื่อนสนิทใบเฟิร์น
จำได้ว่าติดตามอยู่ว่า
ชื่อเขาชื่อ
อาจุธา
จุฑาอะไร อ่ะเดี๋ยวให้สามชื่อ
ให้สามชื่อ
จุฑาวัฒน์
อ่า
จุฑาวุฒิจุฑาวิทย์
จุฑาวุฒิ
เนี่ยหูยเป๊ะมากมั่นใจด้วย
ถูกปะ ถูกไหม
ผิด
ผิดครับ
จริงเหรอ
คุณเล่นกับถูกแล้ว
มาร์ชจุฑาอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยที่มาร์ชตอบ